พี่น้องเอ้ย เปิดคลิปออกมามื้อนี้เสียงครกตำปอกๆ อยู่พี่น้องเอ้ย ให้น้องครีมตำบักหุ่งสู่กินพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ตำบักหุ่งเฮิมซ้ำ โดย
เหลือง
ป้าเด้อ ก็คือมีทางแม่ลูกอ่อนเฮาพี่น้องเอ้ย ลงมาอยากกินข้าวนำเพิ่นว่าคือเก่าเนาะ อยากกินข้าวกินน้ำ บ่มีแนวอยู่แนวกินพี่น้องเอ้ย ก็เลยมาชวนกันตำบักหุ่งสู่เฮือนป้าพี่น่ะเนาะ กับแม่น้องคอปเตอร์ ลงมาก็ได้ว่าให้เอื้อยครีมตำบักหุ่งสู่กิน ตำแซ่บๆ เลยครีม
แซ่บเลยอะ
ปลาแดกอันแม่น้องเชอซื้อมาเด้ แดกก็ซื้อเอามาจากตลาดพุ้นเด้นี่ เราซื้อมาหลายมื้อเลย ก่อนอื่นก็ทักทายสบายดีป้าลุงเด้อเนาะ ตอนสวยๆ พี่น้องเอ้ย มากินตำบักหุ่งนำกันมื้อนี้ คือสิมีแต่ตำบักหุ่งนี่แหละ เบิ่งทรง มันขวมลงหันเบิดอะ
เค็มจ้อย ล้างอะ
บักหุ่งกับบักหุ่งเฮิมคักซ้ำ โอ้ แซ่บอยู่ดอก มีบ่มะกอกมะนาว
มีมะกอก
อ๋อ ไอ้เมื่อเราลงมาแต่พุ่นบ่
ตักเอาละ
แม่น้องคอปเตอร์เพิ่นเอาลงมา ฮะ เอาใส่แล้วแหละ
ใส่แล้วมัน
ลมคือเก่าพี่น้องเอ้ย ลมหนาว นี่ก็ได้ หน้าห้าวหน้าแตกหมดเลย
โอ้โห
ใส่เลย ใส่ปูอีก ทางเอื้อยชิมเพิ่นก็ยังไปซื้ออันแป้งนัวอยู่ แป้งนัวเบิดอะเนาะ
ใส่ตัวนี้ก่อน บ่พอจังใส่ มะกอกใส่ตอนไหน
ขมนะ ขมนะฮะ
มะกอกอะ
ใส่ตอนนี้แหละ
ใส่เลยปะ
ใส่เลย ล้างก่อน ล้างได้บ่
ได้ปะนี่นะ
ใส่สิบสมแล้วแหละ ตำส้มบ่
เออ บักนาวเลยค่ะ
นี่บักนาว น้ำหุงน่ะ มะฮุ่งกับมะฮุ่งเฮิมซ้ำพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ กินแซ่บๆ ตอนเที่ยงนี่
มีใส่แล้วปะ
กินเลย มื้อวันหยุดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปโรงเรียน ทางน้องชิมก็บ่ได้ไปโรงเรียน ไอ้เตอร์ไอ้ตา น้องเชอจักไปทางใดมื้อนี้ อยู่เฮือนบ่ ยังบ่เห็นลงมาเลย
จุกให้
ฮะ ให้ไปสร้างได้ยินเสียงครกตำครกแล้วบ่ ให้เด้อ อยากกินเด้อ ท่านได้ย่อไปก็ได้ ชุดสีเมอเด้อครีม แซ่บเด้อ
สำไรแหละ
มาเป็นแม่ครัวเฮ็ด ทำตำบักหุ่ง เมนูบักหุ่ง มันเน่าไว้ได้กินไว้ ให้แม่กับสาวกินมื้อนี้ ให้มันติดใจแล้วได้บ่
อันนี้ก็เน่าแล้วเนี่ย
เน่าก็บ่ใส่
เจ้าว่าเน่าไปจักตกอะไรกัน บ่ได้
หามีดบ่เห็นบ่ หามีดอยู่ใช่จ้ะ กินหอมมากๆแล้วบ่
หอมไหม จริง
เป็นนัวทันได้ใส่กับสิซิมได้บ่
ใช่
ใช้มีดจะอยู่ในนี่ ใส่ทั้งมะกอกทั้งมะนาวเลย สมนะ สมลายเลย เพิ่นได้ผักมาอีกพี่น้องเอ้ย ผักสลัด เดี๋ยวมากินกับตำหุ่ง ก็เลยมาให้เอื้อยคิมตำหุ่งสู่กินมื้อนี้เนาะ โอ้ย ลมซ้ำพุ่นน่ะ ลมแฮงแฮงพี่น้องเอ้ย
หาแป้งนัวก่อน
ถ้าแป้งนัวยังบ่ทันมาบ่ เอื้อยซิมยังไปซื้อแป้งนัวอยู่สักหน่อย สักหน่อยแป้งนัวมา
บ่มีน้ำเลย
ฮะ
บ่มีน้ำ
มันแห้งบ่ เอ้า ทันได้นั่นละ ปลาแดกก็ว่าใส่เด้
เออ ถามเบิ่งก่อน
หาแป้งนัวมาก่อนสักหน่อย ฮะ แป้งนัวมาเลย มา ได้เงินบ่ เงินทอนบ่ ซื้อแป้งนัว อ่ะ ได้ยังมา ไปซื้อยังมา เอาไปซื้อแป้งนัวหากได้ยัง สลาม
โอ้ย
ใช้ถุงมันน่ะ ใส่นะแม่มันขาดอ่ะ
เสร็จแล้ว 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 เสร็จแล้ว
ใส่หลาย เสร็จหลาย ใช้ถุงมันน่ะ
ผมหล่นละ ผมร่วง
ใส่หลายก็แซ่บหลายเลยแป้งนัวครับ
ใส่เกลือแป้งนัว โจ๊ะๆ เลย มันบ่เผ็ดอะ
ยังบ่เผ็ด แต่ว่าใส่หลายอยู่ แซ่บเลยแล้ว ปลาแดกหอม หอมปลาแดกกุ้มๆ ใส่หลายแท้
แซ่บๆ
ขบตีกันป้องแป้งป้องแป้ง
มันคือเป็นจัง บ่เป็นอะ เค็ม เครื่องอะไรก็
ตำแล้วก็ใส่หูยังกินแล้ว กินแล้วแหละ อยากกินข้าวเลย สวยเลย ดูมัดไว้ถุงปลาแดก เหี่ยละ ไอเตอร์ ไอเตี้ย มาเด้อ ตำหุ่งเด้อ
คือแซ่บ รู้สึกว่าแซ่บ
บ่สมบ่บ่สมอีกอยู่มึงหน้าก็ว่ามีอยู่
รู้สึกว่าแซ่บแซ่บแซ่บ
ซื้อไปเสพซ้ำ แซ่บแซ่บได้พยายามตัวเองตัวเองเป็นคนตำ ตัวเองเป็นคนตำยังคิดว่าบ่จักแซ่บอยู่ แซ่บเท่านั้นแหล้ว ยังบ่พอบ่พอแล้วมันก็ได้ตำแต่เฮิง
จุ๊
แล้วแล้วมาโดด
ใส่น้ำตาลนิดนึงอ่ะแซ่บเลย
อย่ามามาล้างมือเด้อมากินข้าวเด้อตำหุ่งเอาตักตักที่ เด้อก็ตัก
อืม
หืม ล้างมือเรากินข้าว ไอ้ครีมตำหุ่ง
กินแล้วกินแหละ ก็ปิ้งหมู
มาขมเด้อ
แม่ได้สลามเป็นผู้เข้ามา
อ้าตัวเพียงเลย
ว้าว
หน้าตาพี่แซ่บอยู่เด้อาจจะกินแซ่บบ่แซ่บ
คือแซ่บ
หน้าตาก็เป็นตาแซ่บอยู่จักสิแซ่บบ่แซ่บ
กินบ่ตะ
กินบ่อยตะ อ้าบ่ได้ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้
ไปแล้วครับ
วันพักอ๋อวันพัก วันพักแล้วบ่ได้ไปโรงเรียน
วันยังตาวันพัก
วันหยังมื้อนี้
วัน
หืม
วันยัง
วันเสาร์
วันเสาร์โอ้เก่งเก่งเก่ง
อยาก
จากวันเสาร์วันอาทิตย์อีก
วันอาทิตย์
อืม
วันเสาร์ของนั้น
วันพักสองอัน
ถ้าอยู่
นะป้าป้าไปนี่อ๋อพี่น้องเอ้ยกู ตำหงเด้อพี่น้องเด้อเนาะ แซ่บแล้วบ่ ไปไป
ไป
โอ้เป็นได ฮะ พอดี <laughs> ย่อไปได้บ่ ย่อไปได้บ่เนี่ยไปย่อ
แซ่บมันค่ะ
เอาอย่างกระติ้วเด้อเอายังจับได้อยู่ไปไปยะไปกินข้าวกับข้าวพุ่น
เผ็ด
มันนี่ให้เตย <laughs> ไม่ได้กินแท้ๆเด้อมื้อนี้ ไปไป
แม่มันบ่มีนั่นเราจะหาใส่
ใส่ถุงยางไว้ มาแล้วมาแล้ว อ้าวบ่หาสารมาปูไปสร้าง
แม่กิน
ไอเตอร์ว่าแซ่บด่ะ แซ่บบ่แซ่บแล้วเพิ่นว่าว่าแซ่บ
นัวนัว
นัวๆนี่มามา บ่สาดว่าปูเลย
ยาแล้วปูนี่
แต่แม่เตอร์ว่าสาดว่าปูเตอร์น้ำนี่เตอร์
ยาหรอกไป
นั่งกินได้ติ
มาแล้วมาแล้ว
มามามาพี่น้องเอ้ยมากินข้าวน้ำกันเด้
นั่งลงเลยลูก มามาเด้อแม่อ่อนเด้อกินข้าวเด้อ
อตำมังหุ่งมีแต่ตำหุ่งนี่บ่
ตำหุ่งนะมีสามารถแม่ทำมีอย่าง
ผมมีอย่างน่าจังว่านะ
สบายดีพี่น้องเลย
เดี๋ยวมากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวตำมังหุ่งมื้อนี่
มาถ้ากินก่อนได้นี่กินข้าว
อยู่เพื่อนป้าพี่แดะเนาะ
มีนะ
ใช่ น้องอินเตอร์นั่นเด้อ
มาเด้อนั่งเด้อ
บ่ได้ท่าได้นี่ตั้งกล้องไว้ซะก่อนอย่าบ่ทันไอเตอร์นะไอเตอร์มาแซ่บๆพอดีพอดีเพิ่นว่า
ตั้งข้าวบ่ลูก ไปจับ
แม่บอกมึงไม่ข้าวเหนียวห่อน
ข้าวเหนียวฮ้อนมาใส่
เตรียมเอา
มามาพี่น้องมากินข้าวตำหุ่งน้ำกันเด้อมื้อนี้
เอาไก่เอาไก่
บอลบอลแล้วปะ บอลบอล
ยังไม่เยอะ
อ้าว นอนหลอด
ลงว่าเป็นสกี ก่อนเราไปเด้อพี่น้องเด้อ ข่าวเด้อ
ข้าวตำหุ่งเด้อพี่น้องเด้อ ใช่ให้มาหุ่งนะ นี่นะ คุณตำทั้งท่านเบิดกะ ถ้าเอ่ยนะมากินข้าวบ่ นอนบ่ล่ะกินข้าวเด้อน้องเอ้ย
เรากินเท่านั้นแซ่บอยู่
แซ่บเบิดแซ่บเท่านี้ได้หา
มาก็กินสองคำสองคำเนี่ย
มันไม่อยากกิน มันไม่อยากกินนะ กินข้าวกับตำหุ่งหางเว้นเนาะ
เนาะใช่
นะ
เอาเยี่ยมไหม
เกี่ยวกับกิน
ทำไง
เดี๋ยวแซ่บแค่เดียว
เป็นส่วน
ยาอะไร ยาว่า มาว่าใคร
ไม่แล้ว
ทับหัวไปนะ จัก จักชื่อ
ยาเสร็จไหม
ดูมิ
เนี่ย
กินได้ปะ
ได้ หัวอยู่ หัวอยู่ทำไมหัวอยู่ก็ หัวโปะ
หาเมียนะ
หัวยังก็ ฮะ เอาไป
เฮ็ดได้
เห็นบ่ อาคีมาบ่เผ็ดอะไร
ไม่แต่หักแซ่บ
อาคีมาบ่เผ็ดอะไร
ว่ายาว
มันทั้งอยู่บ่แซ่บคนนึงไง
แกงข้าวแกงข้าวทำกัน
เอาส่งไหมว่าจะเอาออกมาหนึ่งว่านุ่ง
ว่าเขียนป้าเขียนเฮาบ่ได้ทำกันมันเลยซ้ำเนาะเบิ่งเลยว่าสภาพนะฮะแน่ เขียนเพิ่นกะเขียนเพิ่นก็น้อยเขียนป้าก็ใหญ่
อืม
เอาไปผัก
ผักอะไรสิ มาใช่ค่ะ เอ้ามาจะมา เดี๋ยว จะมาใช่จ้ะ
มาคือเอา เอาเชื่อแล้ว ไปนั่ง
มันยืมจักบ่
มะเขือคำมะเขือคำ
นะ
คือบ่ มาใช่เหรอ
เขาแจก
หนาวหนาวอะไรไงหนาแตกห่อนบูดอยู่
ไอ้เจ๊ ฮะ
บ่จักชื่อเขา
ต้องดูสิ
เขาบ่อยากใกล้เนาะ
นะ
เขาบ่อยากใกล้
เขาหายบ่
ไอ้เจ๊ค่ะ
เขาเจ๊ก
ให้แจก อ้าว ตื่นแล้วอ่ะเนี่ย
หิ้วกันยื้อไปหิ้วขึ้นไปฆ่าตัว หิ้วขึ้นไป
อ้าวเผ็ดป่ะ กินมาบ่เผ็ดปานใด อุ๊ยตอนย่างได้แต่
ลุงมาค่ะ
ไปข้างนอก
ไปหาปลาอีกนะ
มันไปไม่ได้แล้ว ให้ไปแล้วไปหาปลาก็ไปเรื่อยกินได้ก็มา พอคุมบาทได้พอ
น่าจะไปหากินละ
หากินไง หากินกินพวก
ทำให้ปลา น้องเคยมาว่าไม่ได้ที่มา มาอย่างไรกัน เมื่อเกิด
มาเห็นหมูไปหาปลาบ่ มาเมื่อหาปลาเต้นบ่
อ่ะ ยังไม่เมื่อเหตุ
ยังไม่เมื่อบ่ เคยเห็น
เมื่อรับชื่อไปแล้ว
เคยเห็นลุงเพิ่นว่าเฮ็ดเวียกอันหาปลาทางใดเพิ่นว่านะบอกลุงเพิ่นนะ เพิ่นว่าอยู่ทางนั้นทางนั้นนะ
ลงมือเรียกหาปลาเลย
เดี๋ยวให้เวียกหาปลา
มีเวลาครับ ที่แล้วทำที่นู่นไป
เพิ่นบ่เลย บางคนกล้องเด็กนะ
เบิกทำหนากว่า
มา
มา อ้าวนอนบ้านอยู่
เลยตัดภาพมาทางนี้ มาเอาหลานเด้อบาดนี้ กินอิ่มเด้อ มื่นตาเว้าอยู่อันนี้ บ่ มาลูกละ ตื่นไวแท้ แม่ทันได้กินแล้วอยู่กะนะ แม่เพิ่นยังกินบ่ทันยาอยู่
แม่ลูกอ่อนน้ำยา
แม่ลูกอ่อนยังกินหลายนู่นล่ะ ลูกเพิ่นจนตื่นนะเอ้ย ใส่ชุดสีชมพู ยังพุ่งเข้าเพิ่นนะ <laughs> มาละ หาประตูกับอัดเด้อลูกเอ้ย หนาวนี่ เนาะนางเนาะ เย็นนะจ้ะ เอ้า ยิ้มหน่อยกว่า ยิ้มให้ป้าลุงเบิ่งหน่อยกว่า ยิ้มได้ไหม ยิ้มได้ไหม จ๊ะเอ๋ เฮ้ย
บอกเขาว่าเจ้าไว้เนี่ย เขาว่าคอยแล้วก็เฮ็ดจึ้งจะเพิ่นน่ะหัว
เพิ่นก็จะเห็นคนได้เดี๋ยวนี้เนาะ บางเทื่อเฮาเว้าก็เดียวหายังหัวเอาแอน้ำอยู่ได้ เพิ่นก็ว่าได้ 3 เดือน ฮอด 3 เดือนนี่แหละ มาละ ใหญ่เลยเนาะ ใหญ่แล้วจ้ะ มานี่แม่ มาเอาน้อง เอาน้องแหละเนาะ ฮะ
จุ๊บ
จ้ะ กินกับหยัง แพงบ่ แพงบ่น้อง
แม่ใส่ชุดงาม
ชุดงามได้ปะ แพงบ่น้อง
มันมีอยู่แล้ว
แพงบ่
แพงที่สุดเลย
แพงที่สุดเลย ว่าน้องเพิ่นก็สิให้เด้อเพิ่นน่ะ แพงที่สุดเลยบ่นี่นะ เอ้ย นี่บ่คนที่สุดนะ บ่ บ่ละ ไว้
หมวกสตรอเบอรี่
ใช้หมวกสตรอเบอรี่นะ อย่างนั้นไม่เอาน้องนะไหม อันนี้แม่ประตูนะ ลมมันหนาวนะ พัดน้องนี่
แม่เอานี่ด้วย
ฮะ อัดประตูไว้แล้วล่ะ เฮ้ย หลานสิไห้แล้ว หลานสิไห้แล้ว
ลูกมาตัดผมลุงเด้อ
เสร็จไปหน่อยเนาะ ก็จบคลิปไปก่อนปะลุงเอ้ย พุ่นน่ะหลานสิไป <laughs> จังหน่อยแล้วสิบืนไปตกนี่บ่แฮงได้นี่น่ะ โอ้ย ไม่ได้อยากไปเลย อ่ะ พี่น้องเอ้ยเนาะ ขอจบคลิปไปก่อน พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เอาหลานก่อน แม่ยังบ่ทันยาอยู่ พุ่น <laughs> ยังกินแซ่บกินนัวอยู่ได้แม่เพิ่นน่ะเนาะ เอาไปแล้ว ไปแล้วจ้ะ สบายดี เอา